แล้วทีนี้พอไม่มีใครสนใจ
สวัสดีค่ะ
ลุกขึ้นไป
แม่ดาสวัสดีค่ะค่ะ
อุ้ยสวัสดีค่ะ
นี่ค่ะดอกไม้สวยๆที่ตุ้มเอามาให้นะคะ นี่ก็ใช่นะคะ
ช่องอะไรคะนี่
กรรณิการ์ตุ้มโฮม
โอ้ กรรณิการ์ ตุ้มโฮมชุดสวยชุดสวยขอบคุณนะคะชุดสวย
ค่ะ
สวยมากๆเลยค่ะสวยถูกใจแต่วันพรุ่งนี้แม่ดาจะสละสิทธิ์ไม่ใส่ชุดสวย
ค่ะ ค่ะ ได้
ให้ลูกสาวใส่
ค่ะ อ๋อเหรอ นี่นะคะถ้าใครอยากได้ค่ะ
ค่ะนี่ลูกสาว
น้องวิวใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ ถ้าใครอยากได้ก็ร้านกรรณิการ์ตุ้มโฮมนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะสวยมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อยากได้แบบอ่าเป็นผ้าถุงที่เขาใส่ชุดลำนะมีไหมคะ
อ๋อ เป็นผ้าถุงเฉยๆ แล้วก็มีผ้าถุงสำเร็จก็มีค่ะ
แบบว่าไม่ไม่แบบว่าลายขอเหมือนที่เขาใส่ลำนะ
ลายโคยังไม่มีช่วงนี้นะค่ะ
ยังไม่มีเนาะ นะคะถ้าถ้ามีอยากได้อยู่สักผืนนึง
เออ สวยงามมากๆ อยู่แม่ดอกบัวธรรมดาธรรมดาที่ตุ้มเอามานะคะ ตอนนี้คุณแม่เดนระมิดเป็นแบบดอกไม้ที่สวยงามมากเห็นนะ
ค่ะ สวยใจดีด้วยค่ะ
แค่เห็นดอกไม้มานี่ตุ้มก็ดีใจแล้วนะคะ
ให้ผ้าถุงสวยๆค่ะ
ที่จริงสั่งเขาไว้พันดอกเลยนะคะ แต่ว่าได้มาสามร้อยหกสิบดอกเอง ค่ะ แต่ว่าหน้าหน้านี้อาจจะว่าดอกบัวไม่เยอะเนาะค่ะ เดี๋ยวไปชมอีกนะคะ พี่ป่ายป้าพี่ป่ายพาชม
ไปได้แต่อย่า ใส่สมอง
สวัสดีค่ะ ยูทูบเบอร์ใหม่น้องใหม่ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
แม่พีป้าออนด้วยนะคะ คุณแม่แม่ด้วยนะคะ ดอกไม้สวยไหมคะ
สวยค่ะ
ช่องไหนนะคะเนี่ย
กรรณิการ์ตุ้มโฮมค่ะ
โอ้ โอเคค่ะ
เนี่ยค่ะชาติหน้าอยากสวยๆก็เลยต้องเอาดอกบัวมาให้ค่ะ
จ้า
สวยไหม
สวยค่ะ
มีแต่ดอกใหญ่ๆตุ้มเห็นตอนไปเก็บเอาก็ยังสวยงามมาก
สาธุด้วยค่ะ ได้บุญเยอะ
เนี่ยค่ะสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยนะคะ ดอกบัว
แถวเนี้ยผักกระเฉดอะนะเยอะเนาะ
อืม
ที่ตามในหนองอ่ะขับรถผ่านมาโอ้เชียงใหม่หากิน
ค่ะ เดี๋ยวไปชมอีกมุมหนึ่ง มาพี่ไปไปยังติดใจพับดอกบัว
ค่ะถ้าให้ไปปลูก
<laughs> ใช่
ต้นไม้นี่โอ้ยชอบมาก
เนี่ย สวยงาม สวยงามค่ะ ดอกใหญ่เท่าหน้าพี่ไปเลย <laughs> ดีใจจังเลย เนี่ยค่ะ ใบเตยถ้ามีอะไรทำก็นั่นเลยนะคะ สวัสดีค่ะยายพา สวัสดีค่ะ โอ้ยดอกบัวงามบ่คะ งามคือหนูอยู่บ่ ที่จริงหนูสั่งมาเป็นพันดอกพอหนูได้แค่นี้เสื้อ ค่ะ ค่ะ คนเอามาก็ดีใจค่ะ เห็นคนพับสวย ค่ะ สวยงามแล้วแต่เพื่อนจะไปทำอะไรจริงๆอยากได้เยอะๆ ตอนที่เขาบอกนะคะ ว่าได้เป็นพันๆเลย แต่พอไปเอาได้สามร้อยหกสิบดอก เนี่ยค่ะ สวยงามไหมมีแต่ดอกใหญ่ๆเอ่อเขาจะเป็นศูนย์วิจัยค่ะ
เราได้ไม่พอใช่ไหม
ค่ะ อันนั้นหัวหน้าแหม่มสวัสดีค่ะ แต่ก่อนเพิ่นเคยอยู่ตำบลขัวไก่ สำหรับพี่ไป พี่ไปมาขออันเงินกูน้ำหัวหน้าแหม่มแม่นี่
ไปกู้อยู่ธนาคารเลยจ้ะ
ครับเป็น
เมื่อนี้เป็นวันหยุดนะจ้า
มา มาขอกู้เงินถึงที่นี่เลยใช่ไหม อ่า หมดสิทธิ์หมดสิทธิ์ ค่ะ นี่แหละค่ะ เอาดอกบัวมาให้นี่แหละค่ะ แล้วก็มาจัดบูธด้วยเด้อไปอุดหนุนด้วยนะคะ
พูดอะไรคะ
กรรณิการ์ ตุ้มโฮมค่ะผ้าครามค่ะ
อ๋อกติกาตรงนี้ใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยค่ะ ตรงนี้ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวไปดูค่ะ
ค่ะ สวยๆงามๆไปซื้อ
เห็นออกใน ยูทูบ อยู่
ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ส่วนมากก็จะเป็นค่ะ ส่วนมากจะเป็น
แปรรูป
คน
ค่ะ
คนตัวสั้นไหม ตรงพี่มาสูงอ่ะ เออเป็นคนตัวตัวสั้น
<laughs> พี่ก็ดูหนูสิคะ ลูกค้าหนูส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้
<laughs> ไม่ใช่ พี่สูงแล้วหกสิบหกอ่ะมันจะได้ไหมเนี่ย
<laughs> ค่ะ อัน
เดี๋ยวดูดูให้ลูกสาวก่อน
ค่ะ เดี๋ยวไปชมที่ร้านเลยนะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวยงามสวยงามไปพี่ไปเดินชมต่อเราเรายังไม่ได้ไปไหว้ปู่เลย
ทำไมไม่ติดป้ายการนิกาตุ้มโฮ
หืม ไป อ่ะมาชม มาชมตรงซุ้มหัวใจก่อน หัวใจหัวใจ เดี๋ยวจะเวลานั้นก็จะแคปรูปให้ มายืนตรงตรงกลางสิ ตรงกลางโอเค สวยงามเลิศเรอ ไป นุ่นเดินไปตรงนี้ก่อน ที่จริงไม่ไม่ไม่ไหว้ก่อนแล้วค่อยไปชม
เออ
สวยงามปะ
เรียงสีก็งามแล้ว
อันนี้องค์ปู่ปริจิตปิริปาริจิตจำลอง นะคะ อันนี้องค์เล็ก สวยงามบอ งามค่ะ
มันไม่เห็นอะไรเลยมันถนน ขึ้นสวรรค์
ถนน
เออคุณนะลองนั่ง
สวยงาม ค่ะอ่ะ
เหมือนเหมือนอะไรอย่างล่ะ
ตอนนี้จะย้อนแสง หน่อยๆแต่ก็ไม่เป็นไร
ของของปลอมนะแต่เป็นของอีดีนะ
อ๋อ
คือของปลอมเลยนะ นี่เรามีเสกมากเลยนะ
สาธุ วันนี้เราได้มานะคะ ที่องค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะคะ วันนี้โอ้เป็นบุญ เหลือเกิน ป้าพี่ไป มาหรือยัง
ไหนไปไหว้
ไปไหว้ก่อนไปไหว้ก่อนไหม
ไหว้ฝั่งโน้น
นี่ไงไปไปไหว้องค์
เออ
ไปไหว้ก่อนแล้วเขาขึ้นข้างบน ตะกี้ห้ามมาหนีนะ
ต้องขึ้นไปแล้วข้างบน
โอ้ยสวย เขาจะเอิ่นว่าอย่างอันนี้
จังว่าอันคือคุณพระเวียนนะนะ
โอ้ยสวยงาม
นี่อย่างเหรอ
ชัด ชัดเงินชัดทอง เจออีกแล้ว
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะมาเราไปไหว้ก่อน มาเราก็ต้องไหว้ก่อนตั้งกล้องกันนะคะ
จุดธูปไว้สองตัว
หืมบอ
จุดธูปนะ
จุดด้วยพี่ไป
ไหนธูปเราธูปอยู่ไหน
อ๋อธูปอยู่ข้างล่างก็มีนะครับ ธูปเสี่ยงโชคอยู่ข้างล่างนี้ อันนี้ เออนั่นแหละอีกอันหนึ่ง
เอาเหรอ อุ้ยจี อะไรจะดีขนาดนั้น สุดท้ายท้ายสุด มารอบก่อนสุดสามแม่ลูกเลย ได้กี่ตัวแล้ว สองแล้วบะ
โอ้โห
ใส่แล้ว
ดอกเง่าซื้อเป็น
เจอแล้ว เอาเจ้าคือมีสี่ตัว
สี่บ่
สี่ได้น่ะ
โอ้
หนึ่งหกสองหนึ่ง
ผมร้อย
บอกคือได้สี่ตัว
โอ้มันถูกเง่า
ป้าด ทูบเง่าได้สี่ตัวไหม
อีหยังเป็นโตบนดอกนะแมลงมันนะ
อ๋อ
นึกว่าแมงอะไรเป็นโต
สวยงาม
ไปอันนั้นซะก่อนถ้าจะมา ว่าแต่อย่าลืมหม่องเจ้าของ
ตัวเขาก็ตัดออกตัวหนึงตัวตัวใดมันคือกัน
เอาซี่ผมบอก
เราไป เมียนเพิ่นโชคดีกว่าหมู่
เอา ป๊าดไปซื้อเลขอันนั้นเด้อ
เห็นแต่คนเขาเจ้าได้สามตัวเพิ่นได้สี่ตัว
เขาเอิ้นเลขหยังฮะ ตัวน่าถือสิ
เด็กเล้าเป็น
บ่
บอบอเลขอัน ที่เขาเข้าเจ้าขายแบบว่าหกสิบบาทแลกเงินแสนนะนะสี่ตัวนะ
อ๋อ
ของของไอ้ไปรษณีย์
เขาเหมือนในเอ็มนะบ่
เอ่อของ
สิกาว่าจุดเดียวเห็นเลข
ของแอลไปรษณีย์
หาเบิ่งมัน
หนึ่งหกสองหนึ่งบ่เดี๋ยวจะประกาศ บ่เป็นตาได้
จุดเทื่อเดียวมันเห็นเลยนี่น่ะ
สิจุดเดียวให้เห็นเลยเลขเลขนี่
เที่ยวก่อนเพิ่นก็มาลุ้นก็หมดพื้นจังซี่ล่ะเพื่อนสิได้พอได้เพิ่นก็ถูกอยู่เด้
แนวเลย
มาอันอยู่ได้อผู้นี้นะ อ่ามาผู้เทื่อมาเทื่อที่สามเลยเนาะไป เห็นเลขยัง
มันนอนล่ะ
ไปหล่อสักก่อนจังมา
มันนอนเลย ตั้งบ่ได้นะ
เขาต้องย่างอ้อมไปทางไหนนี่ไป
โอ้ของเพิ่นสี่นะ
อ้อมไปอ้อมไปข้างหลังคุณเนาะ
ของเพิ่นหนึ่งหกสองสองหนึ่งนี่บ่
ใช่สี่ตัว มี
ของเฮานอนอยู่
มีคนแรกที่ได้สี่ตัว
นอนมา มันนอนมา
อ๋อได้นอนมา เดี๋ยวเดินรอบรอบองค์ปู่พอดีเรากลับมาก็จะได้พอดีปะ โอเค